สวัสดีค่ะ มาร่วมอนุรักษ์ทะเลไทยผนึกพลังชุมชนสู่การสร้างอาชีพที่เข้มแข็งและยั่งยืนไปกับเรา SOS Save Our Seas ได้ในทุกสัปดาห์นะคะ สัปดาห์นี้พาคุณผู้ชมมาพบกับธุรกิจใหม่ที่เป็นโอกาสในยามวิกฤตโควิด -19 มาติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ ในยุคโควิด -19 หลายอาชีพอยู่รอดด้วยการปรับตัว แต่สำหรับบางคนหรือบางกลุ่มกลับได้อาชีพใหม่จากสถานการณ์โควิด นั่นก็คืออาชีพแกะปูค่ะ นั่นก็เพื่อให้คุณผู้ชมได้รับประทานกันง่ายๆ เหมาะกับไลฟ์สไตล์ส่วนใหญ่ในปัจจุบันที่แสนจะเร่งรีบค่ะ พี่แคทเอกลักษณ์หน้าขันทองก่อนจะมาทำธุรกิจปูแกะ ก็เคยทำอาชีพประมงมาก่อนนี่แหละค่ะ และยังเป็นเลขาสหกรณ์ประมงบางจะเกรงบางแก้วจำกัดอีกด้วยค่ะคุณผู้ชม ส่วนที่มาที่ไปของอาชีพใหม่นี้เกิดขึ้นได้ยังไง เรามาฟังพี่แคทเจ้าของธุรกิจปูแกะกันเลยค่ะ
มันต้องเริ่มเท้าความแต่ปี 58 เลย ที่ว่ามีโดนกฎหมายประมงกฎหมาย IUU เข้ามาทำให้เราเนี่ยถูกยกเลิกอาชีพ อาชีพผมดั้งเดิมคือประมง คราวนี้เห็นว่า เรามีวัตถุดิบ ปูเนี้ยเราหาเองได้หรือว่าจากชาวบ้านเราหามา เราก็เริ่มมาทำปูแปรรูป ก็ การตลาดก็ค่อยๆค่อยเป็นค่อยไป ทุกวันนี้เราก็มีออเดอร์มากขึ้นเรื่อยๆ ก็ทีมนี้เข้ามาช่วยตั้งแต่ เรื่องการเพาะเลี้ยงแล้ว ช่วยมานานละ เรื่องการเพาะเลี้ยงเราจะเลี้ยงยังไงไม่ให้กระทบต่อธรรมชาติ ทำยังไงให้แบบ เรากับธรรมชาติอยู่ร่วมกันได้แล้ววิธีการเลี้ยงให้ ได้ผลผลิตได้ให้มีคุณภาพสู่ท้องตลาด ได้ดีขึ้นแล้วก็การตลาดแล้วเขาก็เข้ามาช่วยได้เยอะเลยครับ คือเมื่อก่อน ก่อนที่จะมี ลงแปรรูปพวกนี้ชาวบ้านก็รายได้ก็ไม่ดีวันละ200 300เนี่ย เต็มที่เลยบางวันก็ไม่มี ตั้งแต่เราทำมาเนี่ย เราเพิ่มรายได้ให้เขาเนี่ยวันละ500อย่างต่ำทำให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้น แล้ว ผมเนี่ยมีประมาณ 11-12 คน ทำให้เนี่ยเขามีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วเขาไม่ต้องไปทำงานโรงงานหรือว่าไปทำงานกรุงเทพแล้วเขากลับมาทำงานที่เรา
ทางทีมค่ะก็เข้ามาพัฒนารูปแบบของผลิตภัณฑ์แล้วก็บรรจุภัณฑ์ค่ะ อีกทั้งยังหาช่องทางนะคะในการนำปูค่ะจากพื้นที่ทางสุราษฎร์แล้วก็พื้นที่อื่น ๆ ที่เป็นเครือข่ายของเรานะคะ เข้ามาให้ทางพี่แคทอะค่ะได้ทำการแปรรูป แล้วก็จำหน่ายทางด้านช่องทางออนไลน์ แล้วก็ออฟไลน์ค่ะ แล้วก็ในอนาคตนะคะ เราก็จะมุ่งสู่การทำธุรกิจเพื่อสังคมค่ะ สร้างรายได้ให้กับชุมชน แล้วก็ฟื้นฟูอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลค่ะ เพื่อให้ยั่งยืนทางด้านสังคม แล้วก็สิ่งแวดล้อมต่อไปด้วยค่ะ
นอกจากการอนุรักษ์เพาะพันธุ์สัตว์น้ำพี่แคทยังรับซื้อปูจากชาวประมงในพื้นที่ เพื่อเพิ่มงานเพิ่มรายได้ให้คนในพื้นที่อีกเช่นกันค่ะ ร่วมกันสร้างอาชีพแบบนี้ทำให้ชุมชนเข้มแข็งมากๆเลยค่ะ สำหรับธุรกิจที่เกิดขึ้นใหม่ ช่องทางการจัดจำหน่ายก็เป็นส่วนสำคัญใช่ไหมล่ะคะคุณผู้ชม
ในเรื่องของการพัฒนาต่อยอดงานอนุรักษ์ไปสู่การสร้างรายได้นะคะ เรื่องนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งค่ะ เพราะว่าก็จะทำให้รูปแบบของการอนุรักษ์และพัฒนานำไปสู่การสร้างรายได้อย่างยั่งยืนด้วย ซึ่งจะมีการเพิ่มมูลค่าเป็นผลิตภัณฑ์อาหารทางทะเลแปรรูป เพื่อให้เกิดเป็นรายได้ที่ยั่งยืนสู่ชุมชน โดยเกิดจากชุมชนรวมตัวกันนะคะ ในการผลิตสินค้าจากประมงพื้นบ้านที่ได้มาตรฐาน รวมถึงสามารถส่งขายไปทั่วประเทศ ซึ่งเครือเจริญโภคภัณฑ์ก็จะมีการสนับสนุนผ่านช่องทางต่างๆนะคะ ในลักษณะของ Modern Trade รวมถึงจะมีช่องทางออนไลน์ ซึ่งในส่วนนี้ทีมชุมชนสัมพันธ์เครือเจริญโภคภัณฑ์ ได้มีการสร้างช่องทางการขายออนไลน์นะคะ ให้กับชุมชนเพื่อที่จะสามารถนำสินค้าอาหารทะเล สินค้าทะเลแปรรูปนะคะ รวมไปถึงผลิตภัณฑ์อื่นๆค่ะ มาขายได้ซึ่งเราได้จัดตั้งช่องทางผ่าน www.seacomarket อันเป็นการช่วยให้ชุมชนสามารถนำเสนอสินค้าไปได้มากขึ้นนะคะ กว้างขวางขึ้น รวมถึงเป็นการสร้างรายได้อาชีพที่มั่นคง ยั่งยืนให้กับชุมชนประมงพื้นบ้านไทย ซึ่งก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่สำคัญค่ะ
ในทุกวิกฤตล้วนมีโอกาสเช่นเดียวกับกลุ่มแปรรูปอาหารทะเลปูแกะจังหวัดสมุทรสงครามแห่งนี้นี่แหละค่ะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า มาร่วมอนุรักษ์ทะเลไทยผนึกพลังชุมชนสู่การสร้างอาชีพที่เข้มแข็งและยั่งยืนไปกับเรา SOS Save Our Seas สวัสดีค่ะ